บ้านอาชีพกู๋เล็กสวัสดีค่ะ วันนี้จะมาชวนพี่ๆทำหมี่คลุกกันค่ะ ทำเป็นซอสสำเร็จรูปเลยนะคะ แล้วก็มาคลุกกับเส้นหมี่ แพ็คขายเป็นกล่องได้สบายๆเลยค่ะ เดี๋ยวหมูจะเริ่มที่ส่วนผสมของตัวซอสก่อนนะคะ ก็จะมีน้ำตาลปี๊บค่ะ น้ำตาลปี๊บวันนี้หมูใช้เป็นของมิตรผลนะคะ น้ำส้มสายชู น้ำมันตัวนี้ค่ะ วันนี้หมูใช้เป็นน้ำมันหมูนะคะ เพราะว่าหมูมีเจียวกระเทียมแล้วก็เจียวกากหมูเอาไว้นะคะ เอาน้ำมันหมูมาใช้เนี่ยก็อร่อยมากขึ้นค่ะ เพราะว่ามีกลิ่นหอมดีเนาะ แต่ถ้าใครไม่มีนะคะ ใช้น้ำมันรำข้าว น้ำมันพืชก็ได้ค่ะ แต่ขอยกเว้นน้ำมันปาล์มแล้วกันนะคะ เพราะว่าน้ำมันปาล์มเขามีกลิ่นเนาะ เราไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ แล้วก็จะมีน้ำเปล่าค่ะ เครื่องปรุงรสก็จะมีน้ำปลา น้ำมันหอย ซอสปรุงรสอเนกประสงค์ฝาสีเขียว ซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่ง ซีอิ๊วดำหวานค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นซีอิ๊วดำนะคะ แต่เป็นชนิดเค็มค่ะ เอาไว้แต่งสีเท่านั้นเอง วิธีทำก็ไม่ยุ่งยากค่ะ ง่ายมากๆ เอาทุกอย่างค่ะ ส่วนผสมทุกอย่างที่เราตวงไว้แล้วนะคะ ใส่ลงไปในหม้อเลยค่ะ หมูจะเริ่มที่น้ำตาลปี๊บก่อน น้ำปลาค่ะ น้ำเปล่า น้ำมันหอย ซีอิ๊วดำเค็ม ซีอิ๊วดำหวาน น้ำส้มสายชู ซอสปรุงรสฝาเขียว ซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่ง น้ำมันหมูนะคะ หรือน้ำมันอื่นๆที่พี่ๆใช้ค่ะ ยกขึ้นตั้งเตานะคะ เดี๋ยวเราจะเคี่ยวซอสหรือว่าต้มให้เขาเดือดก่อนเนาะ ใช้ไฟกลางก็ได้ค่ะ ในนี้เขาจะมีน้ำตาลปี๊บอยู่ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราให้น้ำตาลปี๊บละลายก่อน ซอสวันนี้ที่หมูทำอะค่ะ จะไม่ได้ใส่พริกเลยนะคะ เพราะว่าเผื่อให้เด็กๆทานได้ด้วยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าพี่ๆอยากให้เขาเผ็ดด้วยนะคะ ให้ซอสเรามีความเผ็ดด้วยก็สามารถใส่พริกป่นไปได้เลยค่ะ อันนี้ก็คือแล้วแต่ชอบได้เลย แต่วันนี้เราทำเนี่ยทานได้หมดเลยนะคะ ใครชอบเผ็ดก็ค่อยไปใส่พริกป่นข้างนอกได้ค่ะ ตอนนี้ในหม้อเดือดแล้วนะคะ พอเดือดแล้วแบบนี้หมูจะหรี่ไฟลงเล็กน้อยค่ะ แล้วก็จะเคี่ยวสัก 2-3 นาทีนะคะ ให้เขาเดือดอยู่ในหม้อเบาๆอะค่ะ ครบ 3 นาทีแล้วค่ะ หมูก็จะปิดแก๊สเลยนะคะ แล้วก็พักเอาไว้ให้เขาเย็นสนิทค่ะ ซอสเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ เย็นสนิทแล้วเราสามารถเก็บใส่ขวดเอาไว้ใช้ได้นะคะ แช่ตู้เย็นไว้ได้ประมาณ1สัปดาห์นะคะ แต่ว่าด้วยความที่เขามีน้ำมันเนาะ บางทีแช่ตู้เย็นแล้วเขาจะเป็นไขนิดนึงนะคะ ก็ไม่เป็นไรเนาะ เอาวางไว้ให้เขาคลายเย็นนะคะ ก็คือใช้ได้เหมือนเดิม หรือใครจะเอาไปแบ่งออกมาเท่าที่พอทาน แล้วก็เอาไปเวฟอุ่นๆนิดนึง ก็คือเอามาคลุกเส้นหมี่ได้เหมือนเดิมนะจ๊ะ คราวนี้เราก็จะมาเตรียมเส้นหมี่กันต่อนะคะ วันนี้หมูใช้เป็นเส้นหมี่ไวๆแบบนี้ค่ะ ข้างซองเขาเขียนไว้ว่าแช่น้ำแค่ 3 นาทีนะคะ แช่ให้ท่วมเส้นหมี่เลยค่ะ จับเวลาเลยค่ะ 3 นาที ครบ 3 นาทีแล้วค่ะ เราก็ เอาขึ้นจากน้ำได้เลยนะคะ ใส่ตะกร้าสะเด็ดน้ำเอาไว้ก่อน ตอนนี้จับดูนะคะ เขาจะรู้สึกเหมือนแบบแห้งๆอยู่นะคะ ไม่เป็นไร สะเด็ดน้ำไว้ ที่เราต้องลวกก็คือมีลูกชิ้นด้วยนะคะ วันนี้หมูใช้เป็นลูกชิ้นหมูค่ะ ตอนนี้ตั้งน้ำให้เดือดอยู่ น้ำเดือดแล้วค่ะ หมูจะ ใส่ลูกชิ้นลงไปลวกเลยนะคะ น้ำจะต้องเดือดก่อนนะคะ ข้างถุงเขาบอกว่า ให้ลวกประมาณสัก 3 นาที ครบ 3 นาทีแล้วค่ะ หมูก็ตักขึ้นเลยนะคะ เดี๋ยวหมูจะลวกเส้นหมี่ต่อไปเลยนะคะ ก่อนจะลวกเส้นนะคะ น้ำต้องเดือดก่อนนะ แล้วลงไปก็ ไม่ได้นานนะคะ ประมาณสัก 30 วินาทีก็ได้นับ1ถึง30อะค่ะ เพราะว่าเส้นหมี่เขาสุกเร็วอยู่แล้วนะคะ ถ้าเกิด ลวกเส้นนานเกินไปอะค่ะ มันจะเละนะคะ เนี่ยโอเคละ แล้วก็สะเด็ดน้ำเลยค่ะ 1ห่อของเส้นไวๆอะค่ะ หมูจะทำได้ทั้งหมด 3 กล่องนะคะ เดี๋ยวจะไปจัดกล่องให้ดูคร่าวๆเนาะ ส่วนถ้าพี่ๆทำเยอะมากกว่านี้นะคะ ก็คูณตามอัตราส่วนไปได้เลยนะ สะเด็ดน้ำให้แห้งนะคะ ถ้าใครใช้เส้นหมี่ยี่ห้ออื่นนะคะ ก็ ลองดูวิธีลวกเส้น ตามข้างถุงเขาได้เลยนะคะ เพราะว่าเส้นแต่ละร้านเนี่ยก็อาจจะใช้เวลาไม่เท่ากัน พอขึ้นมาจาก การลวกเส้นแล้วนะคะ เราจะมาคลุกน้ำมันทันทีเลยนะคะ หนึ่งชุดนะคะ ก็คือ3เสิร์ฟใช่ไหม3กล่องหมูจะใช้น้ำมันนะคะ ประมาณ3ช้อนโต๊ะแบบนี้นะคะ พอเส้นขึ้นมาแล้วคลุกเลยนะ เส้นเขาจะได้ไม่ติดกันค่ะ พอคลุกน้ำมัน พอเข้ากันแล้วค่ะ คลุกน้ำมันแล้วเราก็ ตวงซอสมาเลยนะคะ หมูมีอัตราส่วนมาให้แล้วเนาะ ในซอสนี่ก็มีน้ำมันอยู่บ้างบางส่วนแล้วนะคะ ก็คลุกได้เลย เขาจะพอดีกันนะคะ ตอนคลุกใหม่ๆนี่อาจจะรู้สึกเหมือนแบบเอ๊ะทำไมน้ำนองอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวเส้นเขาก็จะดูดน้ำซอสเข้าไปอีกนะคะ เขาก็จะพอดีกันค่ะ ถ้าใส่น้อยเกินไปอ่ะ มันก็จะแห้งนะคะ พอแห้งปุ๊บเส้นเขาก็จะติดกันค่ะ อย่างที่บอกนะคะ วันนี้ซอสเราไม่เผ็ดนะคะสำหรับเด็กๆทานได้ ถ้าพี่ๆจะให้มันมีรสเผ็ดสามารถใส่พริกป่นไปในขั้นตอนนี้แล้วคลุกทีเดียวก็ได้นะคะ หรือจะไปใส่ในซอสก็ได้เหมือนกัน หรือจะเอาพริกใส่ให้เขาไปในกล่องให้เขาไปปรุงเองก็ได้นะคะ แล้วแต่ว่าเราจะจัด วันนี้หมูจะใช้กล่องขนาด 750 ml นะคะทำ3กล่องค่ะ เวลาจัดลงกล่องเนี่ย ถ้าให้ถนัดที่สุดก็คือใส่ถุงมือค่ะ มือหยิบเนี่ยจะกะได้แม่นเลยค่ะ เพราะว่าน้ำหนักมือมันเท่ากันเนาะ อันนี้หมูไปชั่งมาเลยนะคะ แบ่งเฉลี่ยมาเท่าๆกันนะคะ 3 กล่องค่ะ เสร็จแล้วก็ต่อด้วยลูกชิ้นค่ะ ลูกชิ้นนี่ก็ขึ้นอยู่กับพี่ๆเลยนะคะ ว่าจะใส่กี่ลูกเนาะ แล้วก็หมูจะมี แคบหมูติดมันนะคะ ใส่ไปด้วย อันนี้ทำคลิปไว้แล้วนะคะสำหรับแคบหมูติดมันเป็นแคบหมูจิ๋ว ถ้าใครยังไม่ได้ดูนะคะ เดี๋ยววางลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปเนาะไปดูย้อนหลังได้นะคะ เวลาทานคู่กันก็จะกรุบๆกรอบๆค่ะ อร่อยดี เนี่ยค่ะ ชิ้นก็แบบพอดีคำเลยอะอร่อย แล้วก็จะมีกากหมูเจียวด้วยนะคะ นี่กากหมู อันนี้ก็ทำคลิปไว้แล้วนะคะ ดูย้อนหลังได้ หรือใครจะใส่เป็นอย่างอื่นก็ได้นะคะ หมูยออะไรก็ได้ที่เราชอบค่ะ อยู่ที่ว่าเราจะขายราคาเท่าไหร่ด้วยแหละ อันนี้ต้องลองไปคำนวณดูอีกทีเนาะ กรณีที่ ถ้าลูกค้ายังไม่ทานเลยนะคะ แนะนำว่า2ตัวนี้นะ ทั้งแคบหมูติดมันกับตัวกากเจียวอะค่ะ กากหมูเนี่ย ให้ใส่ถุงแยกต่างหากไปนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันนิ่มเนาะ อันนี้หมูจัดให้พี่ๆดูนะคะ ก็เลยใส่ไปเลยค่ะ ก็ขาดไม่ได้นะคะสำหรับก๋วยเตี๋ยวก็คือ กระเทียมเจียวค่ะ อันนี้ทำคลิปไว้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ไปเปิดดูได้ กระเทียมเจียวหอมๆ ผักโรยค่ะ พอมีสีเขียวลงไปก็จะสวยขึ้นเลยเห็นปะ อันนี้หมูใช้เป็นใบขึ้นช่ายนะคะ สุดท้ายท้ายสุดค่ะ พริกไทยขาวป่นนิดหน่อย เสร็จเรียบร้อย หมูจะมีมะนาวให้ด้วยนะคะ มะนาวให้ไป1ชิ้น ไปนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เส้นหมี่คลุก ทำง่ายมากๆ
ลองทำกันดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อ้ออย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเวลามีคลิปใหม่ๆ ไว้พบกันในคลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ